สปริงนะครับ นี่ค่าสปริงหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวนี้เป็นเจ้าตัวผูกหัวเดียวนะครับ ใบด้านหน้านี้ สายดันตัวจริงเลยตัวเนี้ยก็สายดันตัวจริงเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยครับเครื่องมือเกษตรทำกินต้องพรรธน์พลคนรากหญ้าคลิปนี้ผมอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับผมจะพาทุกคนมาดูเครื่องมือการเกษตรอีกหนึ่งชิ้นนะฮะก็ เป็นรถไถนะครับทุกคน เป็นรถไถฟอร์ดนะครับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดคันแรกที่ มีแรง มากคันใหญ่มากคันหนึ่งที่ผม คือรีวิวมาเลยนะครับอันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ารถไถฟอร์ดคันนี้ เป็นรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทุกคนคนรากหญ้าด้วยนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจก็หมายเลขโทรศัพท์ที่วางอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับทุกคนขณะนี้ อุตรดิตถ์นะไปรับชมพร้อมๆกันได้ มาครับทุกคนมาดูกันเลย ตอนนี้ก็ กำลังให้ ช่างเอาแบตเตอรี่ใส่จะทดลอง test ทดสอบนะครับ คันนี้เป็น Ford ครับ Ford แปดสองหนึ่งศูนย์ฮะ แปดสองหนึ่งศูนย์นี้ ถามว่าแรงกี่แรงคือดูเครื่องเอาแล้วกันนะครับทุกคน เครื่องเบอร์เลอร์เลยครับว่าน้ำหนักนี่น่าจะไม่ต่ำกว่าสองตันนะครับ เขาเรียกฟอร์ดอะไรก็ไม่ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ช่าง สี่ตันเลยว่ะ โอ้สี่ตันฮะ ร้อยสี่สิบแรงม้านะครับคันนี้ ร้อยสี่สิบแรงม้าดูความสูง ความสูงนี่เฉพาะล้อนี่ผมว่าน่าจะประมาณ ประมาณเมตรห้าสิบ ความสูงของล้อนี่น่าจะประมาณเมตรห้าสิบ แล้วก็เป็นตู้แอร์ด้วยนะครับ เป็นตู้แอร์ด้วยแอร์นี่แอร์นี่ยังใช้งานปกติ แอร์ใช้งานปกติเนี่ยใครที่มีไร่อ้อยนะครับมีไร่อ้อยเนี่ย เหมาะมากเลย ไปดูพาไปดูดู serial นะ serial number นี่เป็น E O N N นะ E O N N ห้าศูนย์หนึ่ง อ่าโอเคละ นี่ดูภายใน เราต้องมันเนี่ยบันไดทั้งสองขั้นเลยมาสองขั้นสามขั้น
เร็ว
ไฟยังปกติเนาะ
ปกติครับ
เกียร์นี่เกียร์นี่เปลี่ยนเป็นอะไรเกียร์เกียร์ท็อก
แก แกชอบครับ
เป็นเกียร์ท็อก
แกหนึ่ง
อะไรแค่หนึ่งสองสอง
สามสี่
สามสี่มันมีสี่เกียร์ แล้วเป็นเป็นท็อกด้วย
ครับมีโล
แปดเกียร์ว่าไง
โลไฮ
โลสี่ low สี่ low สี่ high
ครับ
อ๋อ
นี่ใส่ใส่ไฮ
ใส่ high ไว้
ถ่ายโยมาลายให้ใส่โล
ใส่ low แล้วก็มาเขามาใส่เป็นเกียร์คล้ายๆคล้ายๆเกียร์
รถไถ
คล้ายๆเกียร์ fuller เนาะว่าจะเป็นเกียร์ fuller คล้ายๆเกียร์ low high เหมือนกับรถพ่วงเนาะ
ครับบอบอใส่รถไถนาเขาเนี่ย
อ่า คันรถไถนาของโกต้านี่นะ
แค่ของอุปจารน่ะ
โอ้ซึ่งผมขึ้นมาแป๊บเดียวเย็นแล้ว แอร์เย็นจริงๆ โอ้สูงครับสูง เนี่ย ดูสูงไม่สูงเดี๋ยวจะให้ดูดูดูเจ้าของเขาลงมาเนี่ย <laughs> ทางที่ลองไปยืนดูครับล่อดู ดูดูความสูงกับล้อเนี่ยฮะความสูงนะ
สวัสดีครับ
นี่เนี่ย เนี่ย ดูความสูงนะครับเนี่ย
รถใช้เองครับเนี่ย
เนี่ยเป็นรถเป็นรถของช่างชิดนะครับ
ครับใช้เอง
ช่างมีไร่อ้อยกี่ไร่
แต่ก่อนทำอยู่เกือบร้อยครับ
โอ้เกือบร้อยไร่เลย
ครับ
ตอนแรกตอนนี้นะ
ตัวนี้เหลือประมาณสิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่อ๋อร้อยไร่นี่ไปเช่าเขา
ครับเจ้า
อืมอันนี้อยู่ไหนไร่อ้อยอยู่ไหนสมัครสุโขทัยเหรอ
บ่บ้านเท่านี้น่ะ
บ้านเฮานี่นะโอ้ นี่ผ่านอย่าง
นี่ผานสี่ครับ
ผ่านสี่
เราเรียกไอ้ที่เขาใส่ก็ใส่สามผาน
ใส่สามผ่านแต่นี่เขามาใส่สี่ผ่าน
เราสี่สี่ผานนี่กำลังเราเยอะนะครับ
อ๋อเพราะว่ากำลังตั้งร้อยสี่สิบแรงเนาะ โอ้โห
การไถการเถยอะไรดีกว่า
อันนี้เป็นรถเป็นรถบ้านๆนะครับเป็นรถบ้านๆก็เลยก็คือ ใจใจใจจริงตอนแรกไม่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 ค่อยอยากจะขายแล้วตอนแรกเนาะ <laughs> คือ
สถานการณ์
ก็คือ
การไม่ค่อยดี
ก็คือนำจะเอามาทำหลายหลายอย่างเนี่ยดูเนี่ยดูดูอู่ช่างท่านเนี่ยมีทั้งรถลากฟางมีทั้งตัวอัดฟางนี่กำลังจะทำนวัตกรรมใหม่อะไรนะไอ้รถ รถอัดฟางแบบขับเคลื่อนด้วยตัวเอง อันนี้ฟอร์ดตัวนี้ กี่ปีแล้วช่าง
มาอยู่กับผมนี่ประมาณเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเนาะ
ครับ มีเล่มครบครับเนี่ย
มีเล่มมีทะเบียนเล่มทะเบียนครบ
ต้อง ครบครับ แต่ขาดนี่หมดกี่วัน
อ๋อทะเบียนขาดอยู่แต่มันมีเล่ม
อะ มีเล่มเล่มใหม่จื้อเอาเอง
อืมแต่ขาดปกี่วันไม่เป็นไร
ครับ
ขาดไม่กี่วัน เดี๋ยวพาผมจะพามาดูกันว่าไอ้ตัว serial number เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับไอ้ตัวฟอร์ดรุ่นใหญ่ๆนะ E E อย่าง E E หนึ่งกันนะบ่ใจก็
ครับ
E I กัน E I double N เหรอหรือ E หนึ่ง
นี่เหรอ
serial number
E E I N
E I double N หกศูนย์
N
หกศูนย์หนึ่งห้าอันนี้เป็น serial
E B
อันนี้เป็น serial เบอร์อ่า เครื่องนะครับเป็นดูเกียร์ครับ serial เกียร์ ข้างในข้างในนู่นครับ นะฮะข้างในเกียร์นั่นเป็น serial เกียร์นะครับ มองไม่เห็นละ เคยรีวิวแต่ไอ้หกพันหกหกหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์นะมาเจอไอ้ตัวเจ็ดแปด ไอ้ตัวแปดสองหนึ่งศูนย์นี่ พูดไม่เป็นเลยไอ้ตัวนี้เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวนี้มันสามารถถอดได้นะรุ่นนี้ถอดได้
อันนี้ไม่ยุ่งยากหรอกครับตัวนั้นถ้าจะใส่
เนาะ อ๋อ
ไอ้ตัวขับ
ตัวขับโฟนะ
ก็ต้องซื้อตัวนั้นใส่ครับโฟ
อ๋อ
ตัวนี้เราเอาง่ายๆใส่ง่ายครับเวลาทำงานก็ใส่ขยันเอาหน่อย
อืม
แต่งานร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าถ้าว่ารับปกติเนี่ยเขาใช้แค่ล้อหลังล้อเดียวล้อหน้านี่ไม่ได้ใส่ไหมวะ
ใช่ครับทำงานนะ
เพราะเพราะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่โฟแต่ว่าแต่เกิดว่าเขาจะใส่เขาก็เอาตัว
เออไป งานสวมไป
เอาตัวสวมเอา
ครับ มันก็ขับเกียนสี่ล้อเลย
เวลาเวลาสวมมันยากก่อน
ไม่ยากครับก็ยู่ใส่ซื่อๆนี่แหละ
อ๋ออ๋อที่ไอตัวที่ครอบนี่ไหมก่อนเนี่ย
ครับผม
อ๋อที่ว่าจะเอาเชือกมัดเนื่องไว้นี่นะ
ครับ
ถ้าเกิดเราดึงครอบไปปุ๊บมันก็จะล็อกอันนี้กันอ๋อ
ล็อกล็อก เขาให้ก็ทำงานเลย
ผมก็นึกว่าจะถอดออกยาก
ไม่ยากครับ
ใส่ใส่ใส่ง่ายอันนี้ปั๊มเขาเรียกปั๊มอะไรอย่างปั๊ม ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี แบน
ครับ
ไอ ดี แบน ปั๊มแบน ไอ ดี กลมนี่เดี๋ยวพอลองเปิดช่างลองเปิดดู ลองลองเปิดตัวนี่ ปั๊มแบน ไอ ดี กลม ไอ ดี โตมัน จะมันจะเปรียบเทียบเหมือนกับไอ้เจ้าตัวพวกหกพันหกกับหกหกหนึ่งศูนย์
เดียมเดียม เอากุญแจมาพูดมา
อ๋อมัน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 ต้องมัน
เอามา
มันต้องใช้กุญแจนะครับ มันต้องใช้กุญแจ คือรถใช้งานปกตินะครับเนี่ย รถใช้งานปกติมีอุปกรณ์ เบื้องต้นนี่มีอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ เอ่อมีใบด้านหน้านะครับแล้วก็มีผานผานผานหลังเป็นผานสี่นะครับเป็นผานสี่แล้วก็มีผานเจ็ดนะครับผานเจ็ด แล้วก็ยังมีไอตัวปลูกอ้อยด้วยแล้วก็มีคาดสปริงด้วยเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งทีหลังนะครับว่าราคาเท่าไหร่จะเอาสามชิ้นราคาเท่าไหร่จะเอาห้าชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ยางนี้ ก็ตามสภาพเนาะ ยางนี้ตามสภาพ ยางนี้ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ขาหน้านี่เป็น แซด เอ็กซ์ นะครับทุกคน
แซด เอฟ ครับ
อ่า Z แซด เอ็กซ์ หรือ แซด เอฟ
F F
แซด เอฟ ห้าสามห้านะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คานอ่าคาราโลนะไม่ใช่คาราโลเป็น แซด เอฟ ห้าสามห้า ไอดีสองตัวเลย นานๆจะมาเจอรถใหญ่ฮะสูง น่ากลัวมากเลย ร้อยสี่สิบแรงม้าโอ้โห สิบล้อดำสิบล้อคันหนึ่งเนี่ยดันสามทีหมดนะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบกับไอ้คูโบต้าร้อยแปดนี่ร้อยแปดนี่ตัวไหนใหญ่กว่า
ร้อยแปดกันนี่เหรอจะเคียงเคียงนี่ไง
ครับ
แต่ไอความทันสมัยของอันนี้แต่คูโบต้าเขามันตัวทันสมัยก่อน
อ๋อเขาเขาทันสมัยกว่า
ครับ แต่การทำงานได้เทียบเท่ากันครับ
เดี๋ยวมาดู serial ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับเพราะเพราะเป็นนำเข้าทั้งนั้นนะ
ครับผม
ดู serial number นะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ถ้าใครเข้าใจก็บอกผมด้วยแล้วกัน ปกตินะ แต่จะทดลองทดลองดันตรงตรงไหนได้ดู ได้ก่อน
ได้
พูดหน่อยปะตัวหันได้ก่อน ดันดอย <laughs> ดันดอย
ดันดันไอ้เดี๋ยว ใส่โป๊ไปเล็กกันนะ
ใส่โฟเลยนะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามีดมากำลังมีดมาเจ้าละ
เดี๋ยวผมจะ ดูให้ดูนะไอ้ตู้แอร์นะโอ้โหเฉพาะตู้แอร์นะผมเคยเห็นว่าครั้งแรกผมหันไอ้ วางตู้แอร์ขายตัวหนึ่งเออนั่นนั่นนะตู้แอร์นั่นก็ขายเนาะ มัน
นั่นบอกไอ้ผมมีกระจกแล้วครับ
ไอ้ตัวนั้นรุ่นไหนนะรุ่นเดียวก่อน
รุ่นเดียวก็หอดจากนี่ครับผมซื้อตู้แอร์มาใหม่
อ๋อ อ๋อเธอใส่ตู้แอร์ใหม่
ครับ
คือกระจกไปใส่เอาเองอันนั้นขายก็ตัวนั้น
อันนั้นก็ขายครับ
อ๋อถ้าเกิดว่ามีใครดูคลิปอยู่เขาอยากกันได้แต่กระจกกระจกเขาไปใส่เองราคาเท่าไหร่ขายราคาเท่าไหร่
นั่นก็ สักอะไรอ่ะสักเจ็ดพันหนึ่งอะไรละ
เจ็ดพันกระจกไปใส่เอาเองแต่มันเป็นรุ่นของแปดสองรุ่นเดียวนะ
ครับ มาใส่ได้เก็บทุกรุ่นนะครับ
เจ็ดหกใส่ได้ก่อน
ใส่อันนี้ก็ได้ของไอ้
หกพันหก
ฟอร์ดหกพันหกก็ได้
หกพันหกก็ได้นะได้ค่ะ
ใช่
อืม มันยกไปวางไว้ไม่ได้เนาะ
ยกวางขามาได้
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าตัวหันน้อยกว่าตัวนี้กะ
เต้ากันครับ
เท่ากันไง
ดูหัวผมมีหัวแบน
อ๋อ อ๋อ
เอานี่มา
ใส่ง่ายๆฮะ ให้เข้าเฟืองเข้ากันแล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดแทงรูเข้าไปก็ ล็อกอยู่ เนี่ย
ง่ายไม่จุกจิกครับ
เล่มทะเบียนมีพร้อมนะครับเนี่ยสคห้าหกเก้าเจ็ด
ถ้าใช้น้ำมันดันยังจุกจิกครับ
สุโขทัยนะฮะ
แขวนฟันเฟอร์ไม่ดี
นี่เป็นรถบ้านๆรถเดิมๆเลยฮะไม่ใช่รถร้านค้าที่เอามาแล้วก็มา มา ทำสีทำอะไรขายนะนี่แบบเดิมๆถ้าใครสนใจนะครับมาดูได้ที่อำเภอท่าปลานะครับอำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์ครับ เหมาะสำหรับ เกษตรกรไร่อ้อยนะฮะเถ้าแก่ไร่อ้อยอย่างเงี้ย สปริงนะครับ นี่ค่าสปริงหนึ่งตัว แล้วก็ ตัวนี้เป็นเจ้าตัวปลูกหัวเดียวนะครับ ตัวปลูกหัวเดียว แล้วก็ ฐานเจ็ดนะครับเนี่ยฐานเจ็ด อ่ายักษ์ตื่นแล้วครับยักษ์ตื่นแล้ว ใบด้านหน้านี้แสดงว่าผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ กำลังเหลือเฟือ เรามาดูกัน มาทดสอบดันตรงนี้ แต่ต้นไม้ต้นนี้ถ้าจะดันนะแป๊บเดียวฮะดัน นะโฟทำงานสี่ล้อ โฟทำงานพร้อมกันละสี่ล้อเลยนะ ไม่มีฟรีอะ สายดันตัวจริงเลยตัวเนี้ยสายดันตัวจริงเลย โอ้โหความแรงล้อล้อ ดินเป็นหลุมเลย
ดูโปรมันครับ
อ่าโฟโฟทำงานพร้อมกันสี่สี่เส้นเลย ไม่มีไม่มีข้างไหนที่มันหยุดเลยนะเมื่อกี้ผมสังเกตดูละ
ถ้ามันเมาข้างไหนมันจะยุดครับ
อ่าแต่เมื่อกี้นี่มันมันหมุนสี่รอบพร้อมกันหมดเลย
มันเป็นไอ้แบบรถยนต์อยู่แล้ว
อ่า
ข้างไหนเมาข้างไหนมันจะดีเมา
ครับครับ โอเคทุกคนเห็นไหมฮะว่ากำลังเหลือเฟือฮะดันดุดัน ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ